สวัสดีครับอ้าวเสียเหลี่ยมมาอย่างใดเนาะบัดนี้ ทีมลูกทีมต่อไปอย่างใดมาอย่างใดเนาะ โอ
โอ้ย้มันเนาะ
ย เจ้ไปหยังมาไปหยังมาบ่หั่น
ขาหญ้า
ฮะ
ขาหญ้าไว้
ขายหญ้าหยังอีก
หญ้าให้นะหญ้าไว้ ขาหญ้าไว้วันเขา
อ๋อ เจ้ ห่วย
ประมาณ6 ถังนี่แหละต้องหัน
เจ้ ปา
คันมันไล่เป็นถังกะถังละ70 บาท
เออปาติ เออ มันแพ้เจ้าของบ่ล่ะเสียเหลี่ยม
บ่แพ้บ่แพ้
มันก็แพ้ โอ้เสียเหลี่ยมมือสู้ตายคักแท้ครับ
มาแต่เท่าปีแล้ว
แม่มันนี่
บ่ได้เข้าโรงพยาบาลคือหมู่เสียดิ
เจ้
รู้จักรักษาของอยู่
แม่ มันเป็นสั้นที่เสียเหลี่ยม เออ โอ้เลี้ยงยาสียาสูหลายเด้อเสียเหลี่ยมเอ้ย มันบ่ไหวเด้เลี้ยงยาสีดนี่ เออ
เอาถือกับบ่ได้ที่ยาฉีดอันตรายถึงชีวิต
อืม เออ อืม
ผู้ใดว่าบ่อันตรายก็ฉีดเอา
อืม อืมเป็นซั่นติเสียเหลี่ยม
เข้าโรงพยาบาลหลายๆแล้วดิอยู่คำใหญ่
ติ เออ
ซุ่มฉีดรุ่นหังจัง
ห่วย ยังแต่เสียเหลี่ยมตัวนี้
เหลืออยู่บ่หลายดิ
<laughs>
ยาตายหลายแล้ว
โอ้ยยังแต่เสียเหลี่ยมตัวนี้ มันฮู้วิธีเสียเหลี่ยมฮู้วิธีอยู่ติจังได๋ ฮะ
ฉีดแล้วก็เฝ้า ล้างต้นล้างตัวออกตัว
เออ เป็นซั่นติเสียเหลี่ยม นี่ครับลูกชายก็อยู่นี่ครับเอ้า
โอ้หนักที่สุด
ลูกชายบืนผู้เดียววังได้ๆครับแต่ว่าพอมาพอดีครับ เป็นซั่นติเสียเหลี่ยม โอ้ล้างตัวล้างตัวติ
หาแนวมาถอนเหี้ยมันออกตัวฉีดยา ออกน้ำเหี้ยตัวยาฉีด
เป็นซั่นติ
อันเหี้ยว่าออกนี่หนัก
หนักเลยวะ
ขังในร่างกายนะ
เออ นี่นะเป็นความรู้นะครับนี่ครับ ความรู้ของเสียเหลี่ยมนะเสียเหลี่ยม ที่รู้ของเพิ่นของอยู่หั่นละ ผมก็บ่รู้คือกันครับ <laughs> จักไรก่อน จักไร
บ่2 ไร่กว่านี่
2 ไร่กว่า
ไร่อะไรอยู่
โอ้
3 ไร่ทั้งไร่ว่างั้นสิ
ห่วย ถึงให้ก็ดี3อยู่นั่นล่ะคิดว่า
2 ไร่กว่านี่แหละตามสายตา
อืม
2 ไร่ 2 งาน
อืม
บ่หลายดอกของเรา400 กันเย็น
เตี้ยกัน
ให้เดียวกัน
เตี้ยกันเองไทยเดียวกัน เออ มีแต่กันเองกันเองค่อยตายคือว่าที่อย่างเด้
ชั่วโมงเดียวกัน
เออเตี้ย
ไม่ได้ฉีดรวมกัน
เออ
ชั่วโมงละ400เอาแล้ว
เออ
ให้ก็ไปหาฉีดหญ้าไว้บูพวกนี้ตัว
เตี้ย คือวางสั่นเนาะมันเป็นเดฉีดยาอ้อยมันเป็นเด
ว้ายฉีดยากเลยเนาะ หันใจบ่ออกนี่
เตี้ย
ป่านี่ดง
เตี้ย แหงลมบ่มีแหงใจสิขาดเนาะ <laughs> โอ้โอ้ลูกชายแบกลูกชายก็แข็งแรงเด้ลูกชายนี่ป๊าดโธ่
หนัก เขาบ่หักบ่หมุดไปหมุดพุ่นติวะ
เออ บ่หักดอกมันสิมาหักจังไดเดี๋ยวนี้ คันปานนี้เราสิมาหักกันจังเฮ็ดจังได เออ โอ้ตัว ควันนี่แห้งแท้ เสีย อื้อ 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 ปาดโธ่ นี่มันนี่ นี่มันนี่ โอ้ คล่องแคล่วครับสี่เหลี่ยมครับ <laughs> ยังก็เบิด
ทำไมก็ไปท้ายรถเลย
เออห้วย ฝนมันก็ตกฝนมันก็ตกจังเสียจังเสียจังซี่เนาะ โอ้ยฝนจังได๋มาตกคำจังซี่เนาะเนาะว่า
ไปก็บ่ได้เงิน
เออ นี่ครับชีวิตชาวไร่ครับมันเป็นสิติ ชีวิตชาวไร่ มัน ไร่อ้อย
สูงแล้วเนาะ
ชาวนาเขาอีกที
หาจริงๆ มันบ่จริง
<laughs> มี
ชื่อห้อง บาทกวนเว้ย
ที่อ๋อที่
เฮ็ดงาน
มึงครับมึงครับเอ้าผู้ใดแบกแล้วมันโอ้ยลูกชายแบกตัวบัดนี้โอ้ โอ้เสียเหลี่ยมว่าใส่ลูกชายได้ย่ำแบก โอ้ย พอเฮ็ดมาคักนะมันว่า เออ โอ้ อืม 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 ลูกชายเสียเหลี่ยมครับนี่ครับ โอ้ นี่โอ้ ผู้ผัวมาฮอดก็ขึงขังตึงตังซะเด้ครับนี่ นี่นี่เบ้ย ก็แต่ว่า ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในยูทูบนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวยกมือ ยกมือ โอ้